นี่พี่ก้องขอพาไปดูเรื่องนี้หน่อย สรุปแล้วเขาไปกินข้าวกันมาแล้วนะคะไอ้เราก็เพิ่งทราบ ขอบคุณข้อมูลจากข่าวปนคนคนปนข่าวจาก Manager ออนไลน์ค่ะ ลงเอาไว้ว่า ดินเนอร์พะโล้กระชับมิตรผบ.เหล่าทัพอิ่มแล้วอ้วนอย่าไม่ใช่เขาไม่โทษนะอย่าลืมช่วยลูกเรือไทยด้วย ในข่าวปนคนเขียนว่าอย่างนี้ โอเคด้านหนึ่งนายใหญ่เนี่ยไปช่วยผู้สมัครที่เชียงราย
อืม
หาเสียงนายกอบจ.ประกาศกร้าวบนเวทีจะทำโน่นทำนี่ด่าคนโน้นทีคนนี้ที ส่วนลูกสาวไปดูบอล
ค่ะ
สหายอ้วนค่ะสหายอ้วนเนี่ยในนี้ใช้คำว่าก็มุดเข้ารั้วทหารร่วมวงดินเนอร์หาเสียงกับผบ.เหล่าทัพ เช่นพลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุล พลเอกธนิชนกสังขจันทร์ พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ พลตำรวจเอกกิตตรัตน์พันเพชรพลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ ปรากฏว่า แกไปดินเนอร์ กับทหารหารเรียบร้อยแล้ว
อืม
ดินเนอร์กระชับมิตรครั้งนี้ก็รู้กันอยู่ว่าบิ๊กอ้วนไปตามคำเชิญของพลเอก สนิทชนกสังขจันทร์ปลัดกลาโหมค่ะ สถานที่เป็นบ้านพักรับรองของพลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศในพื้นที่กองทัพอากาศถนนพหลโยธิน ว่ากันว่าผบ.เหล่าทัพตบเท้ามาโดยพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งทัพบกทัพเรือตำรวจ พลเอกสนิทชนกสนิทหรือสนิทไม่แน่ใจขออภัยถ้าอ่านชื่อท่านผิดนะ สนิทชนกพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผบ.สส.บิ๊กออฟเราเห็นหน้าท่านตอนเชียงรายลงไปลุยโคลนลุยน้ำกับลูกน้องเลย พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ ผู้บัญชาการทหารบก
อืม
พลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ผู้บัญชาการทหารเรือและพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเมนูอาหารที่เปิดเผยให้สื่อได้รู้ล่วงหน้าโดยมีเจ้าบ้านคือพลอากาศเอกพันภักดีทำหน้าที่เชฟลงมือปรุงอาหารด้วยตนเองเลี้ยงผู้มาเยือนอาทิไข่พะโล้กะเพราเนื้อกะเพราหมูคั่วกลิ้งหมูแล้วก็สเต็กเนื้อ
อืม
บรรยากาศเป็นไปอย่างเป็นกันเองตามสไตล์กระชับมิตร เรื่องพูดคุยในวงอาหารสัพเพเหระคาดการณ์กันว่าอาจจะมีเรื่องสาระกึ่งกึ่งตามน้ำตามกระแสก็เห็นจะเป็นที่น่าจับตาดู มีการหยิบยกประเด็นร้อนมาหารือนอกรอบหรือไม่เช่น การแก้ไขร่างพรบจัดระเบียบกระทรวงกลาโหม การจัดซื้อเครื่องบินกริพเพน4ลำที่ยังค้างคาอยู่หรือแม้กระทั่งเรื่องเรือดำน้ำของทร
อืม
แน่นอน ประเด็นเหล่านี้พร้อมจะเป็นปัญหาของรัฐบาลขณะเดียวกันข่าวรัฐประหารก็ลอยมาหลอนหูแต่เชื่อว่าสหายใหญ่จะใช้ skill ความเป็นนักการเมืองตักพะโล้เข้าปากอย่างลื่นไหลพร้อมกับรับปากผบ.เหล่าทัพอะไรที่รัฐบาลสนับสนุนได้ย่อมประเคนให้เต็มที่ซึ่งในที่สุด สหายอ้วนจะแหวกวงล้อมทหารออกมาพร้อมกับคำว่าชื่นมื่น เมื่ออาหารค่ำกระชับความสัมพันธ์จบลงด้วยความชื่นมื่น happy กันโดยทั่วหน้าแต่ประชาชนและหลายฝ่ายจะ happy ด้วยไหมล่ะเพราะวันเดียวกันก็อย่างที่เราเล่าให้ฟังไปอะค่ะ นักโทษจากเมียนมาที่เป็นคนไทย152 คนออกมาได้ไม่มี4ลูกเรือที่ถูกจับกุมและถูกตัดสินไปก่อนหน้านี้ เมียนมาพูดตามสไตล์การทูตว่ายังอยู่ในระหว่างการพิจารณาตามขั้นตอนแปลไทยเป็นไทยคืออนาคตอย่างมืดมน
อืม
ในนี้จึงตั้งคำถามไปถึงบิ๊กอ้วนนะคะว่าอิ่มพะโล้แล้วเนี่ยช่วยทำงานให้เป็นโล้เป็นพายหาหนทางช่วยลูกเรือไทยอย่างจริงจังจริงใจกันหน่อยมัวชื่นมื่นกันอยู่เดี๋ยวเป็นประเด็นลุกลามจะหาว่าไม่เตือน
อืม คือไอ้การที่ รัฐมนตรีที่เป็นนักการเมืองกินข้าวกับผบ.เหล่าทัพเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เป็นครั้งแรกนะจำได้ไหมคุณพิมพ์สมัยยุคพลเอกชาติชายชุนวันเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ใช่
ก็มีวงข้าวนะวงกาแฟตอนเช้าที่บ้านราชครู
ค่ะ อืม
นะแล้วเป็นยังไง
ค่ะ
นะเป็นยังไงอ่ะพลเอกชาติชายเนี่ยถูกจี้บนเครื่องบินที่บน 6
อืมใช่ ใช่ใช่
นะ แล้วนำไปสู่การรัฐประหาร
อืม
โดยหัวหน้าคณะที่ชื่อว่าพลเอกสุนทรคงสมพงษ์เนี่ยนะ
อ่า อ่า
เพราะว่าไอ้การกินข้าวเนี่ยมันก็คือแค่แต่กินข้าวแหละนะ
ค่ะค่ะ
ชวนเข้ามาผบ.เขาก็ต้องมานะจะบอกไม่ไปผมไม่ไปกินข้าวกับรัฐมนตรีก็แล้วมันไม่ใช่หรอก
ค่ะ อืม
นะเหตุปัจจัย มันมีในการที่นำไปสู่การรัฐประหารต่างๆเหล่านี้นะ มันก็มีกินข้าวมาทุกยุคแหละ นะ
กินส่วนกินจ้ะ
กินก็ส่วนกินใช่แต่ถึงเวลาเนี่ยนะถ้ามันมีเรื่องมีราวมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ก็อีกเรื่องหนึ่ง ถูกถูก
ตามล่าหาแสงเหนือแบบสบายๆ ในประเทศรัสเซีย แนวหน้าออนไลน์ World Express ร่วมกับ Around the World ชวนไปเที่ยวชมแสงเหนือในเมืองมูร์มัน เหนือสุดของประเทศรัสเซีย ออกเดินทางจากกรุงเทพสู่มอสโก โดยสายการบินแอโรฟลอตเยี่ยมชมความยิ่งใหญ่ของมอสโก เมืองหลวงแห่งประเทศรัสเซีย เช่น พระราชวังเครมลิน จัตุรัสแดง วิหารเซนต์ซาเวีย โดมสีทองที่ใหญ่ที่สุดในรัสเซีย พักผ่อนแบบสบายๆ ที่โรงแรมหรูระดับ 5 ดาว ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอาคารโรงแรมที่สวยที่สุดในโลก Radisson Collections Moscow เดินทางสู่เมืองมูร์มัน เพื่อตามล่าหาแสงเหนือ ที่เมืองนี้คุณจะได้สนุกสนานกับกิจกรรมต่างๆ ที่หมู่บ้านชนเผ่าซามิ และกิจกรรมฤดูหนาวสนุกสนานที่ Northern Light Park สนุกกับกิจกรรม นั่งเลื่อนลากโดยกวางเรนเดียร์ขี่ snowmobile ในลานหิมะ ถ่ายรูปกับสุนัขพันธุ์ไซบีเรียฮัสกี้ เราจะพักกันที่เมืองมูร์มันถึง 3 คื มีโอกาสได้เห็นแสงเหนืออย่างเต็มที่ ทริปนี้สนุกสนาน สะดวกสบาย ออกเดินทางวันที่ 6 ถึง 12 กุมภาพันธ์ 2568 อาหารอร่อยที่พักสบายตามสไตล์ Around the World ท่านละ 174,000 บาท สอบถามรายละเอียดได้ที่ 061-421-0110 และ 061-421-2680